ทุกวันนี้พวกเรารับข่าวสารจากโซเชียลมีเดียกันเยอะมากนะครับ ทั้ง Facebook Twitter YouTube หรือแม้แต่แอปพลิเคชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดารา ข่าวการเมือง หรือแม้แต่ข่าวสารทั่วๆไป แต่ข่าวที่พวกเราได้รับในทุกๆวัน เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าข่าวไหนจริง ข่าวไหนลวง สถาบันวิทยาการคอมพิวเตอร์ของออกฟอร์ดออกมายืนยันแล้วนะครับว่าตัวระบบของโซเชียลมีเดียนั้นฉลาดพอที่จะดูว่าในแต่ละวันเราค้นหาอะไรบ่อยๆ แล้วมันก็จะส่งแต่ข้อมูลหรือว่าข่าวที่มันคิดว่าเราอ่าน แล้วเราจะชอบมาให้เรา ทีนี้เกิดอะไรขึ้น พอเราชอบเราก็ไลค์เราก็แชร์ต่อๆกันไป โดยที่บางทีข่าวนั้นเป็นข่าวลวง ผลที่ได้ก็คือมีคนรับข่าวลวงนี้ไปเป็นจำนวนมาก การดำเนินชีวิตของผู้ที่ได้รับข่าวลวงนี้ก็อาจจะผิดเพี้ยน แต่กลับกันถ้าประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ประชาชนก็จะสามารถวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างเช่น ตอนที่โควิดเริ่มระบาดนะครับ ก็มีข่าวลวงออกมาว่ารัฐบาลนั้นจะสั่งเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมง ห้ามออกจากบ้าน ที่ขายอาหารจะถูกปิด ต้องรีบกักตุนอาหาร คนก็ตกใจครับ รีบไปซื้อของมากักตุน พอกักตุนสินค้าก็ขาดตลาด แต่พอข่าวจริงออกมาเคอร์ฟิวแค่ 4 ทุ่มถึงตี 4 ตอนกลางวันก็ออกมาข้างนอกได้ แค่ต้องใส่แมส กลายเป็นคนที่ซื้อของตุนก็ซื้อของแพงโดยไม่จำเป็น ถ้าประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตั้งแต่แรก ประชาชนก็ไม่ต้องไปแย่งกันซื้ออาหาร หน้าที่ 1 ของสื่อมวลชน คือการตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวก่อน ว่าข่าวใดเป็นข่าวลวง ข่าวใดเป็นข่าวจริง ถ้าเป็นข่าวลวง และความจริงล่ะคืออะไร แล้วจึงนำข่าวที่ถูกต้องมานำเสนอต่อประชาชน สมัยก่อนนะครับข่าวลวงจะไม่เยอะเท่ากับในปัจจุบันจะต้องถูกตรวจสอบจากกองบรรณาธิการก่อน แล้วจึงนำมาเสนอทำให้เนื้อหาของข่าว และสำนักข่าวมีความน่าเชื่อถือสูง แต่ปัจจุบันครับพอมีโซเชียลมีเดียขึ้นมา ใครๆก็เป็นสื่อมวลชนได้ ใครที่หาประเด็นที่ประชาชนอยากรู้ได้ก่อน ก็จะได้รับความสนใจมากกว่าทำให้ขาดการกลั่นกรอง บางเพจครับจะเน้นโหนกระแส หรือพาดหัวข่าวให้คนสนใจ เรียกยอดไลค์พอได้ข้อมูลอะไรมาก็รีบเผยแพร่ทันที หรือตัดเนื้อหาบางส่วนออก แล้วพาดหัวข่าวให้น่าสนใจ โดยไม่ได้ตรวจสอบความจริง หนึ่งในวิธีที่จะทำให้ข่าวลวงนั้นไม่เกิดผล คือการให้ประชาชนได้รับรู้ความจริงในประเด็นนั้นๆ ซึ่งประชาชนจะเลือกเชื่อในข้อมูลที่รับจากสื่อมวลชนที่ตนเชื่อถือมากกว่า มันเลยกลายเป็นหน้าที่และความท้าทายของสื่อมวลชนที่ต้องต่อสู้กับโซเชียลมีเดียทั้งในด้านของความเร็วในการนำเสนอ ความถูกต้องของเนื้อหาข่าว และจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าวที่ต้องนำเสนอความจริง และเนื้อหาข่าวเองก็ต้องไม่ส่งผลกระทบในทางที่ไม่ดี ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว
เราเจอปัญหาใหญ่แล้วครับ
ประกาศออกไปก่อนว่าบริษัทเราไม่ได้จะถูกล้มละลายคุณคนนี้ไปเชิญเขามาที่บริษัทเรา